คุณส่งไปขายที่ไหน และคุณมีใบ GAP มีใบ cer คือเป็นการการันตีว่าผู้บริโภคปลอดภัย
สรุปขอแค่ GAP ดีกว่าครับ Smart Farm ไม่ Organic แล้ว ข้อมูลท่านด็อกเตอร์ชัดเจนมากครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาคุยเรื่องของ GAP กันดีกว่าเผื่อบางคนยังไม่รู้จัก คืออะไรคะป๊า
GAP นี่ก็คือ GAP มันย่อมาจากภาษาอังกฤษ G ก็คือ good A ก็ agricultural P ก็ practice
Good Agricultural Practice
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการปฏิบัติที่ดีเพื่อไม่มีผลต่อสุขภาพของผู้ใช้และผู้บริโภค GAP เนี่ยมันก็ถ้ามาพูดกับเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันต่างกันเยอะมาก GAP เนี่ยคุณใช้อะไร crop นึงอ่ะฤดูหนึ่งคุณใช้กี่ครั้งอัตราเท่าไหร่ สามารถที่จะย้อนตรวจสอบได้ ยาที่ใช้ซื้อจากบริษัทอะไร มี LD50 เท่าไหร่ มีอะไรเท่าไหร่ และคุณฉีดไปแล้วเนี่ยต้องเว้นระยะการเก็บเกี่ยวกี่วัน คุณทำตามนั้น และความปลอดภัยก็จะเกิดขึ้นมาพอเกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยคุณส่งไปขายที่ไหน และคุณมีใบ GAP มีใบ cer ซึ่งอันนี้จะกรมวิชาการเกษตรจะออกให้ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะออกให้คุณ คุณไปเสนอร้านไหนไปซื้อสรรพสินค้าที่ไหนเขาก็จะซื้อเพราะว่าคุณมี GAP ก็คือเป็นการการันตีว่าผู้บริโภคปลอดภัย
ป๊าแล้วมี product ตัวไหนที่สามารถใช้กับพืชได้โดยที่เรายังไปขอ GAP ได้อยู่คะป๊า
การจะขอ GAP เนี่ยเขาก็ดูว่าฤดูนี้คุณจะใช้ยาอะไรบ้างคุณก็แจ้งให้แก่พนักงานเขาเจ้าหน้าที่เขาจะดูอย่างสมมติว่าถ้าคุณใช้ไอ้ตัวลาไทมแอนเทอร์เขาก็จะดูเลยว่าลาไทมแอนเทอร์เนี่ยมีพิษขนาดไหนเช่นแอนเทอร์เนี่ยคุณจะใช้เขาจะดูอ้าวมี LD50 ความพิษเฉียบพลันต่อหัวโดยทางปากเนี่ย 5,000 มิลลิกรัมแล้วก็โอเคอย่างนี้
น้อยมาก
อย่างนี้เขาก็อนุญาต
ดังนั้นแสดงว่า ลาแทมเอนเทอร์ก็สามารถใช้ได้เนาะ
พอใช้ได้แน่นอน